สวัสดีและขอต้อนรับท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเข้าสู่รายการเสียงจากสื่ออาสาอปมชคุยข่าวครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดย อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านหรืออปมชวันนี้ผมสุชาติรัฐพิทักษ์สันติมาดำเนินรายการนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการจัดงานวันเด็กนะครับอย่างที่เราทราบความขวัญเกี่ยวกับในเรื่องของวันเด็กปีนี้ซึ่งก็อยากให้เด็กๆนะครับได้จำเอาไว้ให้ดีนะ <laughs> ต้องบอกว่าจำเอาไว้ให้ดีเพราะเนื่องจากว่าในการจัดงานในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการที่จะได้ตอบคำได้ให้คำถามกับน้องๆนะครับว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้ ว่าอะไร นายกรัฐมนตรีชื่ออะไร ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีชื่ออะไรจดไว้ก่อนเลย <laughs> เอาไว้ใช้ข้อมูลนี้ในการที่จะตอบคำถามบนเวทีนะครับซึ่งก็ผมก็เชื่อว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ สร้างความคึกคักนะครับให้กับทั้งไม่ว่าจะเป็นเด็กๆเองหรือแม้แต่จะเป็นในเรื่องของผู้ปกครองเองที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับจะมาท่องเที่ยวหรือว่าจะมาเที่ยวงานวันเด็กนี่แหละครับซึ่งจังหวัดปัตตานีก็ได้มีการจัดงานนะครับวันเด็กแห่งชาติที่สนาม เรนโบว์สเตเดียมไม่ใช่สิสนามกลางเลยดีกว่าถ้าเป็นเรนโบว์สเตเดียมก็คือเฉพาะบริเวณที่อัฒจันทร์ใช่ไหมครับแต่ว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีท่าน พาติมัสดียมูเนี่ยท่านบอกว่าจะให้พื้นที่ที่เราจัดงานกาชาดตรงนั้นนะพื้นที่ทั้งหมดนะให้เป็นพื้นที่ของเด็กให้เด็กได้มาเที่ยวแล้วก็ถือว่าให้เป็นจุดท่องจุดการมาเที่ยวงานวันเด็ก ที่เดียวนะครับคือจะเป็นรวมหลายๆพื้นที่ให้มาจัดงานที่เดียวกันเพื่อที่จะรังสรรค์ให้สถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ให้กับเด็กๆได้มีความสนุกกันอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าในสถานที่การจัดงานเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมที่จะให้น้องๆได้มาเรียนรู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมวิชาการนะครับหรือว่าในเรื่องของเกมละเล่นต่างๆนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการกู้ภัยโอ้ผมเห็นตัวนี้มาผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ทราบในเรื่องของ การเกิดอุบัติเหตุ นะครับอุบัติเหตุแบบไหนล่ะอุบัติเหตุในกรณีที่ว่าเด็กๆเวลาเข้าไปอยู่ในรถนะครับอยู่ในรถกับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละและช่วงจังหวะที่คุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกว่าเด็กหลับนะครับ <laughs> พอเด็กหลับเสร็จปุ๊บก็นึกว่าไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรก็ลงจากรถไปนะครับแต่พอหลังจากนั้นมาเด็กดันกดล็อกตื่นมาถึงเสร็จปุ๊บไม่เจอใครก็นึกว่านี้อันเปิดก็คือไปปิดสุดท้ายล็อกขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นนะครับคราวนี้ก็เป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันจะเกิดความวุ่นวายในกรณีดังกล่าวนะครับซึ่งตรงนี้เองผมก็เชื่อว่าในส่วนของกิจกรรม กู้ภัยนะครับกู้ภัยในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเด็กอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีอยู่ในกิจกรรมดังกล่าวแน่นอนนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการขึ้นรถกระเช้าไฟฟ้าเพื่อจะดูมุมสูง นะครับเด็กเขาจะได้เห็นเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเด็กเขาอยากจะขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นเด็กเขาจะเห็นแต่ไม่ได้เห็นเด็กเขาอยากจะทำแต่ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะเป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กๆในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าการที่เราอยู่มุมสูงเราสังเกตเห็นอะไรไหมเรามีความผิดสังเกตอะไรไหมและเวลาท่านนั้นเราจะแจ้งไปยังใครแจ้งให้การให้คนนั้นให้คนนั้นคนนี้ก็ไปช่วยเหลืออย่างไง ผมก็เชื่อว่าเด็กๆสามารถที่จะทำตรงนั้นได้อย่างดีแน่นอนนะครับหรืออีกทั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดแสดงบนเวทีนะครับการจัดแสดงอุปกรณ์ทางทหารนะครับซึ่งก็ ไม่ใช่มีการเลี้ยงอาหารเฉพาะเด็กนะอันนี้จะเลี้ยงอาหารให้กับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของเด็กด้วยนะครับซึ่งเด็กทุกคนที่มาก็จะมาลุ้นของรางวัลมากมายในกิจกรรมดังกล่าวนะครับซึ่งทางจังหวัดปัตตานีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีคุณพาติเมาะเสดียหมู่นะครับ ท่านก็บอกว่าก็อาจจะต้องมี ลูกๆหลานๆนะครับอีกทั้งผู้ปกครองที่เดินทางมาจากจังหวัดปัตตานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยที่จะมาร่วมงานกันนับหมื่นคนด้วยกันนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าในเรื่องตั้งแต่สถานการณ์โควิดเป็นต้นมาเนี่ย ก็เด็กๆแทบที่จะไม่ได้เจอกิจกรรมวันเด็กเลยนะครับแต่ก็เมื่อสถานการณ์คลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวคลี่คลายไปนะครับแต่ว่าทางจังหวัด ท่านก็ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือของกับผู้ปกครองนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ทานอาหารโอเคไม่เป็นไรท่านถอดแมสได้นะครับเพราะว่าการอยู่รวมกันถึงแม้จะเป็นพื้นที่เปิดแต่เราอยู่กันเยอะนะครับอยู่กันเยอะก็อยากให้มีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ การสวมหน้ากากอนามัยก็คือเวลาที่ท่านจะถอดก็คือเอาแค่ว่าถอดที่ในช่วงเวลาทานอาหารหรือทำนู่นทำนี่อะไรกันแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่กำลังเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยเพื่อที่เราทุกคนครับจะได้อยู่ ในเรื่องของการป้องกันนะครับตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับก็ ถือว่าก็อยากให้น้องๆได้มาเที่ยวในวันเด็กนะครับในวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมหรือว่าตรงกับวันที่14มกราคมที่จะถึงนี้นะครับฉะนั้นฝาก คำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มอบให้กับน้องๆนะครับรู้หน้าที่มีวินัย ใฝ่ความดี อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆนะต้องเป็นผู้ปกครองด้วยที่จะต้องทราบเช่นกันนะครับแต่ก็อีกนิดเดียวครับ ผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเนี่ยควรที่จะมีการเขียนรายละเอียดนะครับในเรื่องของชื่อของคุณพ่อคุณแม่เบอร์โทรศัพท์อะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วเก็บไว้ในเอกสารเก็บเอกสารเนี่ยไว้ให้ที่ลูกนะครับอาจจะทำเป็นบัตรป้ายห้อยคอเล็กๆก็ได้นะครับเพื่อที่จะเวลาเกิดการพลัดหลงขึ้นมา นะครับทางผู้ประสานงานจะได้ประสานให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าลูกของท่านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเราเจอกันบ่อยนะครับเราไม่ค่อยเจอผู้ปกครองเดินตามหาลูกนะส่วนใหญ่ลูกเนี่ยจะเดินตามหาพ่อแม่บอกว่าพ่อไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาประกาศแล้วก็จะมีเด็กนี่แหละมายืนตรงที่เวที นะครับก็ ดูแลบุตรหลานกันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้การท่องเที่ยวในช่วงวันเด็กก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับแล้วก็ให้เด็กทุกคนได้มีความสุขเช่นกันนะครับถึงช่วงท้ายของรายการในวันนี้แล้วครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีท่านผอ.นิพัฒน์เพชรละมุนนะครับขอขอบคุณท่านหัวหน้าวิชิตเพชรยอดนะครับแล้วก็ขอบคุณช่างเทคนิคของเราวันนี้ท่านทำ หล่อมากเลยวันนี้ท่านบอกว่าจริงๆจะให้ผมไปนั่งอีกห้องนึงแต่ว่าท่านบอกว่าเดี๋ยวให้นั่งห้องนี้ก่อนจะได้เห็นฉากสวยๆข้างหลังที่เราทำกันมานะครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมให้เกียรติรับฟังนะครับพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ครับตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 11 น.โดยทีมงานของอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านอปมช.ของจังหวัดปัตตานีวันนี้ผมสุชาติรัฐพิทักษ์สันติ ลาไปก่อนครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ